ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์สาระแคทเกมมิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมากับเกม Minecraft เกมเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี ไร้สาระนะครับ ที่ยังไม่เปิดนะครับกำลังทำอยู่ตอนเสร็จเราก็จะเปิดนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ ที่ทำกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ซึ่งมันกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละทำโลโก้เซิร์ฟหรือเปล่าไม่มั่นใจ เอ้ารีบๆวางให้เสร็จ อ่ะ เสร็จสักที intro มา อ่ะก่อนอื่นก็ต้องแนะนำแอดมินอีกคนหนึ่งให้รู้จักก่อนนะครับนี่นะครับชิลลี่สกายก็แอดมินปอนนะครับที่ทำกับผมนี่เองนะครับขอเสียงหน่อยครับ เสียงครับเสียง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมันบรรยายสรรพคุณคร่าวๆก่อนนะครับก็ ส่วนนี้นะครับมันจะเป็นส่วนที่เป็นอาวุธนะครับเป็น quest อาวุธให้แลกนะครับซึ่งเซิร์ฟเราจะเป็นแนว MMORPG ที่ เน้นฟาร์มของเก็บเวล ตามสายนะครับซึ่งสาม ในเซิร์ฟของเรานั้นก็จะมีสายอาชีพอยู่สามสายก็ไม่เชิงว่าเรียกอาชีพหรอกแต่เป็นแนวที่คนชอบเล่นเอานะครับก็จะมีแนวที่ผู้แบบว่าเล่นไปทางดาบ ขวานธนูสามสายนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้เดี๋ยวเพิ่งนะปอน อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ เอาปอนยิง อ่ะยังไม่มึน อีกทีหนึ่ง <coughs> อีกทีหนึ่งปอน อ่ะยังไม่มึนวะ อีกทีดิ เบาๆพอไม่ต้องง้างสุด อืม ตีมา ตีมาตีมายังยังยังนิ่งอยู่ ตี โป๊ะโอเค <laughs> ตายเลย อ่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับทำให้มึนงงชั่วขณะซึ่งตอน พี วี พี กันก็จะได้เปรียบมากนะครับสำหรับสายนี้ทั้งยิงไกลและตีมึนนะครับแต่ถ้าเจอระยะประชิดก็อาจจะมีแววแพ้นะครับโอ๊ยพอแล้ว <laughs> ยิงไม่เลี้ยงกูเลย <coughs> อ่ะก็จะมาให้ดู ไอเทมกันก่อนนี่นะครับอันนี้จะเป็น เอ่อ อาวุธอาวุธอาวุธนี่แลกตรงนี้แลกอาวุธเป็นอาวุธเวลเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ละสายเลยส่วนของก็มันจะมีคล้ายๆว่า dungeon เป็นชั้นๆนะครับซึ่งประมาณชั้นหนึ่งอ่าชั้นหนึ่งผมจะให้เป็น monster slime มีเลือดประมาณยี่สิบอ่าประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปตี drop slime มาแลก slime ball นะครับ แล้วก็เอา slime ball เนี้ยมาแลกอาวุธ ส่วนถ้าอยากให้อาวุธตีแรงขึ้นสมมุติอยากให้ดาบตีแรงขึ้นอ่าสมมุติผมได้ดาบมาละ ได้ดาบได้ slime ball มาละ แลก slime ball มาเรียบร้อย เราก็เอาเนี่ยครับอัปเกรดอาวุธเลเวลหนึ่งถึงสิบเนี้ยอ่าเราก็เอามาใส่ช่องนี่ดาบ เอาดาบใส่ slime ball เข้าไปปึ๊บอุ๊ยดาบปิ้วเหี้ย เก็บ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  อืม ดาบปิว เนี่ย แล้วก็จะได้ดาบโลหิตเลเวลสองนี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากอัพอีก ก็อันนี้ ปั๊บ เปิดไปหน้านี้เป็นเลเวลสาม เอาดาบอันนี้ยัดกับ slime ball จะได้เลเวลสาม อ่า ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามเลเวล แล้วก็ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟเราก็จะมีแค่เวลถึงตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบนะครับ เอ้ยหนึ่งถึงสามสิบ เป็นอันนี้หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็หนึ่งถึงสามสิบนะครับ แล้วก็จะทำต่อเรื่อยๆ อันนี้ก็เซิร์ฟเราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวก็ทำเสร็จแล้วก็จะเปิดนะครับ ก็อันนี้เป็นคล้ายๆอัดคลิปรีวิวเซิร์ฟให้ดูก่อนว่าเราจะเปิดเซิร์ฟแนวไหนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ แล้วก็แบบว่าขัดใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะเอามาพิจารณาแล้วก็แก้ไขให้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูส่วนอื่นต่อ ส่วนอื่นมีอะไรวะ อ๋อ ลืมให้ดูอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเลเวลนะครับ เอ็ม ซี stat อ่ะ เอ็ม ซี stat มันก็จะขึ้นอยู่ทางด้านขวานี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นสายขวาน อ่ะ จริงๆเราสามารถเล่นได้ทุกสายนะครับ แค่ขยันพอที่จะเก็บเวลหมดเลย อ่า นี่ครับ สายขวานก็จะนี่ ผมก็มีขวานเลเวลสอง ซึ่งเมื่อกี้ผมตีมอนไปเยอะพอตัวนะ กว่าจะเลเวลสอง ส่วนสำหรับคนที่คิดว่ามีตังค์และอยากได้เวลเร็วๆนะครับ ก็สามารถเติมซื้อเวลได้ แต่ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเวลมันก็เก็บไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับตีมอน ถ้าเติมก็จะให้ห้าสิบต่อหนึ่งร้อยเวลนะครับ แต่ร้อยเวลถ้าคนขยันก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะ ไป ปอนมีอะไรอีกปะ
ดูเรือดำน้ำเรือดำน้
โหเรือดำน้ำ แหม ผมใจเสนอแล้วเนี่ย <laughs> เรือดำน้ำมันมีอะไร <laughs> มีกระจก แค่เนี้ย อ่ะ เรา เรามาดูเรือดำน้ำเขาก่อน
ำยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ่า แล้ว แล้วเรือดำน้ำนี่คาดว่าจะทำอะไรครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว <laughs> ดูนะครับในเรือนะครับ
เดี๋ยวก็มีเองแหละ
ดำน้ำจริงๆครับ เต็มไปด้วยน้ำครับ <laughs> แหม ในเรือนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่าใช้มาก น่ารองนะครับ เรือลำนี้ แหม ตอนเข้าเซิร์ฟมานี่ไม่มาเรือลำนี้ไม่ได้เลยครับ ก็ อืม ก็ไม่มีอะไรนี่เนาะ
เรือลำนี้อาจจะเป็นพวกของ
ส่วน ของ
อีเวนต์อะไรอย่างนี้ไง
อ่า อีเวนต์นะครับ แล้วก็ อ่า ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีตังเติมนะครับ ตังเติมก็นี่ครับ ของเติมนะครับ เอ็น พี ซี บราแบรยังไม่ได้ใส่ของเติมนะครับ มันจะเป็นของ cash เลเวลหนึ่งถึงสิบนะครับ มันก็จะมี เอ็น พี ซี แต่ละตัวอยู่นะครับ เป็นของแต่ละเวล ขายของ cash อยู่ตามจุดนะครับ แล้วก็พอถ้ามีเวลสามสิบถึงสี่สิบเพิ่มขึ้นมา พวกผมก็จะมาใส่ไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนถ้าเลือกถามว่ามีสร้างบ้านไหม สร้างบ้านมีครับ แต่มันจะแยกกับโลกหาของอยู่ ซึ่งหาของก็คือหาของมาอัพเวล โลกหาของนี้จะรีทุกๆหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ได้หาของด้วยนะครับ ไม่งั้นคนเก่าๆจะหาของไปหมดเลย เราก็จะลดระบบคล้ายๆว่า ช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก็ให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง อ่า ตรงนี้เป็นคำแนะนำของเซิร์ฟนะครับ ซึ่งก็ เริ่มมามันก็จะมีไม้ มี protect ให้ แล้วก็มีเงินอีกหนึ่งหมื่นนะครับ อันนี้ก็คือคำแนะนำ เนี่ย เอ็ม ซี ไร้สาระนะครับ เซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟ MMORPG มี skill quest ต่างๆมากมาย skill ดาบ skill ขวาน skill ธนู แล้วก็สามารถเลือกเล่นและอัพเวลแต่ละอาชีพได้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะๆ อยากอัพเวลเร็วๆ ก็แนะนำให้ไปเล่นสายเดียวกันนะครับ เพราะว่าในระบบปาร์ตี้ที่พวกเรามีนั้น ก็จะอัพเวล สมมุติว่าถ้าปาร์ตี้นี้มีขวานสามคน เอาขวานช่วยกันตี ก็จะได้เวลด้วยกันทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเอาขวานตีแล้วอีกคนเป็นดาบก็จะไม่ได้เวล นะครับ อ่า นี่เป็นระบบความอ้าวปอน ปอน
หึ
อ่าแล้วถ้าไนตี้มีขวานกับดาบอ่ะ
อะไร
มีขวานกับดาบ แล้วถ้าเอาขวานตีอ่ะ คนที่เล่นดาบก็ได้ skill ขวานด้วยป่ะ
ใช่
อ๋อ อ่า มันเป็นการอัพเวลไปในตัวสำหรับใครที่จะฟาร์มที่สามสายพร้อมกันนะครับ ก็พาเพื่อนมาอีกสองคนนะฮะ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เวลมันมีตันนะ แบบ
เวลตัน
สมมติอะเวลตันห้าพัน
อ่า เวลตัน
มันก็ได้แค่ขวานสองพันห้าแล้วก็ดาบสองพันห้า
อ๋อ มันจะเป็นเฉลี่ยเวลรวมทั้งหมดนะครับ ถ้าใครอยากตีแรงๆโคตรๆนะครับก็ให้
ต้องเวลอย่างเดียวเลย
อ่า เล่นสายเดียวนะครับ อันนั้นจะเป็นสายที่ตีแรงมากๆนะครับ ได้อาชีพหลักนั้นเต็มๆเลย แล้วก็ส่วนใครมีอะไรถามก็ใต้ description เลยนะครับ แล้วก็ อืม ก็แค่นั้นแหละมั้ง เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แฟนเพจไว้ให้ด้วยหรือเปล่า สร้างแฟนเพจยังปอน
ยังเลย
อ่า เดี๋ยวสร้างแฟนเพจแล้วเราจะเอามาแปะให้ที่หลังนะครับ ส่วน ก็พอเราทำอะไรเพิ่มต่อมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาลงเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดวาร์ปที่เล็งไว้ เป็นวาร์ปข้างบนก็อาจจะเป็น shop เป็นแนะนำการเล่นต่างๆ ทั้งหลายอย่าง ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็น เป็นอะไรวะ เป็นโลโก้เซิร์ฟนะครับ ไร้สาระนะครับ ก็เป็นชื่อรายการเราเองนะครับ เป็น เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมกับเพื่อนคนนี้นะฮะ อืม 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 เอาปอนมา จบคลิปก่อนเนาะ <laughs> มานี่ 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 อยู่สร้างเรือดำน้ำแป๊บนั่นเรือดำน้ำหรือฉลามวะนะ
แป๊บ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  หนึ่งเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า นะครับ เรา เราดูความเป็นศิลปะของแอดปอนนะครับ นี่คือเรือดำน้ำนะครับ ข้างหน้ามีจุดเรืองแสงนะครับ ไม่มีกระจกนะครับ อาจจะขี่ชนก้อนหินได้ ส่วนนี่นะครับ ก็เป็นหูฉลามนะครับ ซึ่งเรือดำน้ำนี้ดีไซน์มาเพื่อให้ฉลามยักษ์กลัวนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าดีไซน์ออกมาได้ยังไงนะครับ ยังกับเรือหรือเครื่องบินก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นท้ายเครื่องบินนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหูฉลาม อ่าฮะ ต่อมาด้วยตัว เอ่อ รูปร่างคล้ายปานิโมขนาดยาวนะครับ อือหือ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากสำหรับเรือลำนี้ <coughs> อืมไงต่อเสร็จยัง
แป๊บนึงเสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้ว อ่ะเสร็จสักทีนะครับ ทีนี้ก็ มาเราจะมาพาชมเรือดำน้ำแอดปอนกันนะครับแม่กดกดอะไรนะที่มันให้ภาพมัน slow
จำไม่ได้
เอฟ แปด ก็ไม่ใช่อาช่างมันนะครับเราจะมาพาดูรอบๆเรือนี้นี่คือดีไซน์เรือเรือปานิโมตัวยาวหูฉลามหางเครื่องบินนะครับนี่คือชื่อเรือนะครับหรือเปล่าไม่มั่นใจ อ่านี่นะครับดีไซน์ครับหูฉลามปานิโมตัวยาวนะครับนี่คือทางลงนะครับแหมข้างในดีไซน์ล้ำเลิศครับลงด้วยบันไดนะครับแล้วก็ปีนนะฮะนี่ก็ที่นั่งกัปตันนะครับที่นั่งกัปตันพร้อมแผงวงจรทางดูข้างหน้านะครับแน่ไปขึ้นข้างบนก่อนอ๋อใช่ครับแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนะฮะนี่นี่นี่ สำหรับ ที่แลกของนี้นะครับอืมที่แลกของนี้ เราจะให้แลก slime ball กับตาแมงมุมนี่ใช่ไหมครับถ้าเดี๋ยวตาแมงมุมนี่จะออกตาแมงมุมนี่จะเป็นของเวลสิบเอ็ดถึงยี่สิบ
ใช่ใช่
ก็คือในช่วงเวลหนึ่งถึงสิบนี้นะครับก็จะให้ใช้ slime ball อัพอาวุธนะครับแล้วพอไปเปลี่ยนอาวุธเป็นเวลสิบเอ็ดถึงยี่สิบเราก็จะเปลี่ยนเป็นตาแมงมุมแล้วเดี๋ยวจะมีตาแมงมุมให้แลกอยู่ตรงนี้นะครับประมาณแถวๆนี้แหละมั้ง สร้างเลยแล้วกัน อ่าฮะ เราจะมาสร้างเซิร์ฟต่อตาแมงมุม ใช้บล็อกอะไรวะปอน lapis ใช่ปะ
ใช่
lapis อยู่ไหนวะอ่าเจอละ ปั๊บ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 ปั๊มปั๊มปั๊ม อืม นี่นะครับที่แรก ขนแกะสีฟ้านี่วะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตาแมงมุมวางไว้ตรงนี้นะส่วนเลเวลตอนนี้อ่ะนี่นะครับลืมบอกไปนี่สำหรับเวลตรงนี้นะครับเราจะไม่มีแจกนะครับให้ตีมอนหาอย่างเดียวแล้วก็หัวใจที่มีเยอะๆนี่ก็มาจากเลเวลนะครับยิ่งเลเวลเยอะหัวใจเราก็จะยิ่งสูงนะครับใครที่อยากหัวใจเยอะๆก็ชวนเพื่อนกันมาเล่นนะครับแล้วก็เก็บเวลด้วยกัน ว่างๆนะฮะ โอเคเนาะหมดแล้วเนาะปอเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราก็จะมาอัดคลิปต่อนะครับผม
ยัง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 
ยังอะไร
เลยอย่างหนึ่งที่ยังไม่แนะนำ
ไหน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  เก้าอี้ป่ะ
พีทลองมา มาตรงนี้หน่อยตามมาตามมา
มาตรง มาตามมาตามมากูบินไม่ได้ไงบินก่อน อืม
เอาชุดเพชรไปใส่
ให้ชุดเพชรงี้แปลว่าต้องกระทืบเราแน่เลย มี <laughs> อยู่สองอย่าง
แล้วใส่ชุดใส่ชุด
ใจเย็น อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องโยนยาฮิวเราก่อนนะ
โยนให้เลยโยนให้ได้
อ่าฮะตอนนี้เราก็ฮิวเราเลือดเต็มแล้วโอเค เราจะยืน
เปิดเกมหมดศูนย์
อ่าผลแล้วครับยืนเป็นหนูทดลองครับตบ
มา
น้ำสักที
มา มามาต่อยกันมา
อ๋อ สายดาบใช่ไหมเอ้ยสายหมัดใช่ไหม
ขอล่างหน่อย
อ่ามันจะมีอีกสายหนึ่งนะครับเป็นสายเสริมมันคือสายกำปั้นนะครับมามามาจะดวลปะล่ะจะดวลปะล่ะ มึงเวลเยอะกว่ากูอ่ะฮะมึงเวลเยอะกว่ากูอ่ะมึงเวลเยอะกว่ากูอ่ะฮะดวลเปล่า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 อ่ะดวลปะล่ะ ดวลดวลดิจะดวลก็ดวลดิอ่าอ่าจะดวลก็ดวลอืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือกี่หัวใจวะปอนเหลือกี่หัวใจอืมอืม
สองแถว
โอ้ยสองแถวเลยเราเหลือแถวเดียวโอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห step
เวลขึ้นเฉยเลย
skill เก่า skill เก่า
เอ้ยอย่าดีดิ
skill เก่าโอ้ยโอ้ยหิวหิว มันมาแล้วมันมาแล้ว skill เก่า skill เก่า อ่าโอ้ยโอ้ย เฮ้ยปอน
เหลือ เหลือหนึ่งแถวละ
เออเออ skill เก่ากูเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย โอเคตายเลยอ่าเดี๋ยว
ห้ามจับติดมันดีกว่า
เฮ้ยไหนไหนให้เราต่อยก่อนเราอยากรู้ skill ขึ้นไงวะไหนวะ นี่ไม่ขึ้นเลย
คลิกขวา
อืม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  อืมอืมต่อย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 ดิเว้ยเอ้ยอย่าต่อยกูตายดิกูไม่มีชุด
มา
เฮ้ยจะตายยังจะตายยัง
จะตายละ
มาให้ต่อยก่อนไหม
หนึ่งแถวอะ
แถวใช่ไหมเจาะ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 เออมันถอดชุดนั่นแหละนี่นะครับ skill มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับยูนาเมตอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกอันเอ่อไม่รู้ช่างมัน skill อะไรไม่รู้อินเซตเวลหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ เออบอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟเราของไม่ตกนะครับที่ของมันตกเพราะว่ายังไม่ได้ลง plugin นะครับ อ่ะแล้วเราก็พิมพ์ mc stat นะครับนี่นะครับก็จะมี สายหมัดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเวลอ่าเวลาเราต่อยอะไรนะครับมันก็จะขึ้นมาทำให้ต่อยแรงขึ้นนะครับ แต่แบบว่าใครท้าคนดวลหมัดก็เล่นสายหมัดนะครับจะได้ต่อยหนักๆไปไปจบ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 ไหนปอน
โอเคมามามาจะไปดี
บ๊ายบาย